สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถสวยๆพร้อมใช้งานมาฝากหนึ่งคัน ห้า ประตูสุดฮิต Honda Jazz นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย ตัว V ปี สองพันเก้า เป็นรองท็อปครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ ใครที่กำลังหาแจ๊สนะครับ ผ่อน สี่ถึงห้าพัน โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ หก ปีครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถพร้อมขับพร้อมขาย เช็คชมดูรถทดลองขับที่มินบุรี บริการจัดส่งทั่วไทย สดได้ไฟแนนซ์ได้ครับ เครดิตดีรอรับรถได้เลยครับรถสวยมากๆนะครับ ถ้าท่านกำลังตามหาแจ๊สนะครับ ตัวนี้สภาพงามๆครับ หน้าเดิมท้ายเดิมการันตีไม่มีชนหนัก การันตีการโอนไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้อง รถสวยมากๆนะครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย ปี สองพันเก้า นะครับ รถสวย นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหาแจ๊สนะครับ ตัวนี้สภาพดีราคาน่าสนใจมากๆนะครับ ผ่อนเอาไปใช้งานชิลๆครับ สี่ถึงห้าพัน โดยประมาณนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ สำหรับแอดมินคัดและเช็คมาแล้วนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจครับ ถ้าชอบก็ไปเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ หรือสมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ ก็มีบริการจัดส่งนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ ภายในสวยสะอาด เน้นใช้งานกับทรงสวยๆ ห้า ประตูสุดฮิต Honda Jazz ปี สองพันเก้า นะครับ โดยรวม Jazz เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับ ในท้องตลาดและตัวนี้เป็นของ Honda ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบ Honda ต้องเข้าใจ Honda ครับ ก็แจ้งตามตรงนะครับ โดยรวมรถสวยครับ รถสภาพเดิมโรงงานนะครับ ปี สองพันเก้า รถเช็คมาแล้วคัดมาแล้วนะครับ ภายในงามสะอาดครับ ระบบไฟฟ้ากระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ สวยสมบูรณ์ครับ เครื่อง พันห้าร้อย ใช้ง่ายดูแลสบาย หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ใน Jazz Club นะครับ เข้าไปในแฟนเพจ Facebook หรือจะหาดูใน YouTube ก็ได้นะครับ สำหรับผมเรียกว่า รีวิวสำหรับการขายนะครับ ก็เป็นการคัดรถและเช็ครถมาแล้วนะครับ สมาชิกก็ทำหน้าที่พิจารณาและตัดสินใจกับความชอบและงบประมาณนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ สำหรับคนที่กำลังตามหาแจ๊สราคาสภาพแจ่มๆครับ เช็คชมดูรถทดลองขับมินบุรี ใครอยู่ใกล้มาเช็คมาชมบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง ก็จะส่งให้ได้นะครับ ไฟแนนซ์ก็ไปจัดไฟแนนซ์ที่บ้านหรือที่ทำงานให้ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะครับ ไม่ติดแบ็คลิสต์นี่รอรับรถเอาไปใช้งานกันได้เลยครับ รถสวยทนทานดูแลง่ายใช้กันได้ยาวๆครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าเป็นแจ๊สก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ จะยังหารถสวยๆมานำเสนอมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบ และกำลังหารถใช้งานฝากช่องไว้ด้วยนะครับ มีรถมาลงทั้งวัน รถคัดและเช็คมาแล้วนะครับ มีการันตีให้ว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คัดมาแล้ว สำหรับสมาชิกที่กำลังหานะ